อ่ะฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมองค์ในเกม MapleStory SEA คลิปที่ 15 นะครั้งนี้เรามา เปลี่ยนบอสแต่จริงๆก็ไม่เชิงนะเพราะอันนี้เป็นพิเศษนิดนึงนะมาตีบอสแบบ เล็กๆน้อยๆย่อยๆเล็กๆนะบอสนุ่มนิ่มนะครับ นะมีคนให้ ได้ให้คำขยายความไว้นะบอสนุ่มนิ่มเป็นบอส
อืม
Black Bean นะครับซึ่งอยู่ในเมืองนี้ Go Beach Resort เนาะ ก็เข้าได้วันละ5รอบนะครับก็เลยมาลองมาตีกันดูซึ่งเรา ไปคุยกันมาแล้วรอบหนึ่งนี่มีคนให้คำจำกัดความไว้ว่านุ่มนิ่มนะนุ่มนิ่มน่ารักนะ นุ่มนิ่มนี่ของคนนี้นะเขาจองแล้ว นะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า
อืม
โอเคเตรียมตัวเลยเตรียมบัฟเตรียมอะไรให้เรียบร้อย
เออ
ใหม่หายจากจังหวัดเอ้ยเอ้ย
ทีนี้ก็เราก็จะมาดูกันว่า
คนสวยทางนี้ค่ะ
ใครตาย
จะ
มองค่ะ
มีใครบินหรือเปล่าใครบินใครตาย
เอ้ยเดี๋ยว นะ
หนู
แอม
จ้ะ
เดี๋ยวเขาใส่ชุด
ลี
จู่ๆ
โหดก่อน
ต้องเอาพิมพ์ออกตีอ่ะ
โอเคก็ถีบออกไปดิ
พิมพ์คือขอโทษนะ
มันเนี่ยเพราะ
เดี๋ยว
พิมพ์
งี้เนี่ยมันติด ก็กดที่ชื่อพิมพ์แล้วกด expel นั่นแหละ
เนี่ย
โอเค
ไม่ชอบชุดนี้เลยมันดูคึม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 อ่ะมันไม่เหมือน
แอมเรดี้
ผู้ชายอ่ะ
โอเคเกม
เอ้า
ออนแล้ว
เฮียกูยังไม่พบเลย
ไม่รู้
ไม่เกี่ยวอ่ะ
นุ่มนิ่ม
สวัสดีพระ
น่ารัก
สวัสดีพระลอย
พาไม่ลอย
เดี๋ยวโน้เดี๋ยวพระยังลอยอยู่เนี่ย
พาบินได้
หายแล้วมันมาแล้ว
ไปแล้ว
มันมาแล้วเนี่ย ชึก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 แล้วเนี่ย
พาไม่บินแล้ว
นะ
อีกแล้ว
บอสตัวนี้โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
ชิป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 ใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็นพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้โหหมุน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  หลบก่อนกินยาสักเม็ดหนึ่งก่อน ยาพาราเซตามอลแก้ปวดหัวแล้วมึนมากเมื่อกี้
เอากินอยู่เฉยๆดีกว่า
โอ้โหตาย
จบเฮ้ย
ตาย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 
เฮ้ยวิ่งไม่ได้สโลว์ใช่ไหม
มึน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 โอเคเฮ้ยล้อมล้อมออกมา
ไอ้เราไม่ไปทางนู้นดิ
มา สวยแล้ว
เอ้ย
อุ้ยมิส
นั่น
โดนแล้ว
ดีมากโนโดน
จบแล้วคำบาแล้ว
พอโดนแล้วมันจะกระโดดไม่ได้ใช่ไหม มาลุยมันลุยมันลุยมันโอ้ยลุยมัน
เป็นไงอ่ะ
ไปไหนไหม
เว้ย
เว้ยเว้ย
เอาให้มันเวลอัพไปคลาส4เลยอุ้ยอุ้ย
จ้ะ เฮ้ยระวังระวังระวังหลบดี
อุ้ยอ้า
หลบดีดี
เอาอีกแล้วตามใคร
หลบดีดี
อีกแล้ว
ตามใครอะมัน
โอ้ยแหลก แหลก
เหมือน
กูโดนยาโดนเยอะสุดแล้วเนี่ย
หนักมากเขาบอก
ตอนนี้เหมือนพระแหลกมากตอนนี้
ฟ้าเกิดอาการแหลกของ
หนูก็แหลกเหมือนกันค่ะ
ผมก็แหลกขอบคุณครับ
คือแบบ ถ้ามันมีคนแหลกคนหนึ่งอะคนอื่นก็จะแหลกหมดอะ
อู้ อู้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 
กระโดดไปหายาไว้ก่อนเนาะ
ไปตามมาอยู่นั่นเลย
เอ้ยระวัง ระวัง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  ระวังระวังระวัง
พี่โอ๊คไม่โดนบังอุ้ย
เก่งไง
นะ
พี่เก่งไงไม่โดนก็เลยไม่โดนเก่งไง
อะไร
นิ่มน่ารักนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
อย่า พระระวังพระ
อยากตีพาใครมันหิวนะ
เออ
ยิวไม่ได้มันไม่โดนคนหนึ่งอ่ะมันต้องโดนคนเดียว
แห่อุ้ย
ต้องพิงบีนดิเว้ย
อุ้ย
โอ
นิ่มตีไปแป๊บ
ยา
้ย
โอ๊ย โน
ลาก่อนไม่ได้เกิดนะไม่ได้ยิว
โนมิซามะ
ดูลิงร้องไห้เลยอ่ะ
ลิงร้องไห้โนมิซามะลาก่อย
บ๊ายบายคนแรกเนอะ
อุ้ย อุ้ยล่อมันออกมาล่อมันออกมาจากยา
เอ้ย ยิงฟิงแม่งมาตุ๋ย
เอาอีกแล้ว
แก้กดแก้นี่แหละทำหน้าที่พระได้ดีมาก
สวย
พิงบีนมาตุ๋ยเจ๊เมื่อกี้
พิงวินมาตุย
มีสกิลก็ไม่ใจ
ตึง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  โอ้ย ตายตาย โอ้โหเยอะมากเลย
เอ้ย
โน้มันก็เดินออกมาดิ
โดนพิงบีนไล่ตีตายอยู่ เจอกูหน่อยนุ่มนิ่มไหม มา
มีโลกกันอยู่ผมโลกกันนี่
วันนี้เหมือนไม่ค่อยคล่องเลย
ปั๊บเอ้ยขอบคุณค่ะ
แค่ไม่กี่วินะจ๊ะ
พิงบีน getting stronger and more powerful
โน้ชนได้อยู่ แต่ก็บอกจะ
ฮึบ โอ้ย กาดอ๋อนี่ไงเรามี
การ
skill นี้อยู่
คุณฐานะคุณฐานะ คุณฐานะแล้ว
Holy Magic Shield
เออนี่แหละ
โอ้ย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 
กูจะโดนของไหมเนี่ยอ้าว
ตายตายตายแน่โนตาย
ตาโว ฐานะมันยังไม่หมด เร็วกู
ปีดปิดปีดละปิดปีดละปิดปีดละปิดปีด
ตาม
อุ้ย
แล้วทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
ไปทางอื่นบ้างอะ
รอตรงกลางเนี่ย รอมันลงเป้าเนี่ย
เมนมาเน่นมนิ่มอีนมอีนิ่ม มาเน่
มันไม่มาว่ะอุ้ยติดอะไรอ่ะ มันมีหลุมมัน
ใครมาซะมันมีคนดูดบักอยู่อ่ะ
แล้วพิงบีนตัวจริงจะเป็นยังไงวะรุมกัน3คนจะไหวไหมเนี่ย
มีคนดูดบักอยู่
ทำไมตัวนี้มันโหดจังเลยวะ ทำไมมันไม่เหมือนเมื่อวานเลย
เมื่อวานมัน
<laughs> ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูโล่แป๊บนึง
เอา โด
เนี่ยบอกเดี๋ยวพี่ดูโล่แป๊บนึง
นกอีกแล้ว
เอาเหรอ ไป
เจ็บมวยต่อยความเนี่ย
จะได้ดูว่าใครเหมาะ กับริวมากกว่าเพราะมันไม่ได้บวก มันปกติมันต้องบวก Weapon Attack ด้วยไงแต่อันนี้มันบวก Magic Attack อย่างเดียว
เย
งอเลย้
อันนี้มันเหมาะกับริวมากกว่า
เชเลยเราเช10 รอบเลย
กูได้แหวนได้ริวได้เกาะ
ลอง ไหล่ส่วนไหล่เป็น
ไป
shoulder ส่วนไหล่ นะจ๊ะ
เชอร์เจอร์
ตอนนี้ก็ รอบแรกผ่านไปนะ ม
รอบแรกกี่ทีเนี่ย
ีลิงบินไป2
พาจะไม่บินเจ้า
พระแหลกแต่พระไม่บินโคตรเทพเลย
ว่าก่อน
ไปดูลิงดิแม่งไม่เคยแหลกเลยมันบินอะ ชุดกากปะวะ
เก่ง
เขาเรียกว่าเขามีพระมีบุญไงทำบุญเยอะ
จ้ะ
ขอใส่ชุดที่มันตามใจกูหน่อยเถอะเอ้า
ไม่ทันละ
โอ้โหไอ้ไม่ใส่ชิ้นเนี่ย
จะดูยัง
ชุดนี้ก็ได้เอ้า
แต่งเกงเสร็จยังไปลุยเฮ้ย
กูยอม เอ้า
โอ้มี โน้หลักไม่ใช่เหรอ
น้องเรียกวิ่งมาหาหมาม้ามาหมาม้าอยู่
ไป
ได้
มาม่าอยู่นี่
มา
พาแหลก
พระแหลกพ
มาม่ามาม่า
ระแหลกไปแล้วเนี่ย นิ่งไปแล้วเนี่ย
พาตายเนี่ย
อย่ามาหามาม่าดิ
พระนิ่งไปแล้วพระแหลกแล้วเนี่ยพระแหลก
หามาม่ามาอย่า
พระเหยียบเจ้าขาวพระ
นี่
เล่นนี้ดิลูกมันไม่ดีนะ
เฮ้ย
เออคุณจะพานี่
ริวจอขาวเลยเหรอ
มันขาวนิด
สวยละหมุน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 
ใครหมุนอะ
มันจะปีนอะไรแล้ว
หมุน หมุนหมุนหมุน หมุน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 
เฮ้ยลืม
ทำไมแคปเน็ตมัน
หมุนหมุน
ลืมปั๊บเลย
เน่าตอน เอ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เออ
แต่ว่าค้างนิดนึง
อ่ะ พระหมุน โอ้ยมันเยอะจังวะ
เคยเจอปืนหมุนเปล่า
สวัสดีจ้ะ พระยังหมุนอยู่เลย
เก็บได้ก็ไม่บอก
เออพระหายเลยใช่ไหมพระ มา ล่อมาก่อนเออ ดีมาก พระเกือบแล้วนะ เออ
พระมีความ
พิงบิน ตามเร็วคุงเว้ย
มันบาแล้วนะ
พิงบินอิสแมทอุ้ย ดีดีนะเมื่อกี้ไม่โดน อย่าอย่าอย่า โอ้โหโอ้โหเยอะมาก ย่อยิงมัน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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดด
ระวังระวังระวัง
ไม่ตีแค่8,000
นิ่ม
<laughs> บ๊ายบาย
นิ่ม
บาย บ๊ายบาย
เมื่อกี้ใครเรียกนิ่มมาตายเลย
ทำกูนักเลยไอ้นิ่มหัว
พระ เออ
หัวตีด
ยิงมัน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 
โอ้ยครับ
นิ่มหัวตัวไอ้ อุ้ยโอ้ กูหมอบแล้ว
โอ้โห
ใช้นี่เลยที่รักช่วยหน่อยดิ
สวัสดีโนะ
นี่ไงแคนนอนบิน
สวั สดีโนะ แก้หน่อย
ใครฮิวกูตบ
แก้สิเอ๊ะ
ใครฮิวมีตบ
คนฮิวก็มีคนได้มีฮิวได้อีกคนเดียวแหละ แก้สิพระ เออโอ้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  เฮ้ยโนมีสามารถกดเลือดด้วยเออ ไอ้
ไอ้นิ่ม
มันน้ำ
ใครพูดได้
ไอ้นิ่ม
วังน้ำวนนี้เยอะเลยเกินโอ้ โดนละโดนละหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนกินยาแก้ก่อนโอเค
ยาแก้ให้น้องหน่อย
อย่า อย่า อย่า
ยาคุมหมดเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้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 ระวังระวังเอาตายตายตายโดนดูดโดนดูดิอ่ะโดนดูด ตายปิว
ไม่ได้หิวนะนี่กินไฟบัฟอยู่
โน้นี่ตลอดเอา ตายคู่เลยรอบนี้
จะกินยาแก้ไม่ทันจะกินยาแก้กินไม่ทัน
เออ เออ
แวบแบบจะกดบัฟไปบัฟทุกที่วืบ
ใจเย็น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 
พาบินได้
มาเดี๋ยวพี่รอให้ก่อนนะมานี่ไอ้หนูมาไอ้หนู ไอ้หนูมานี่ไอ้หนู
เดี๋ยวเห็นพาบินได้ไหม
มานี่มานี่นี่ สวยแล้วครับพี่น้องครับ สวยละ สวยละโดนแล้วไงโดนแล้วไง
อืม
โดนแล้วไงหนีกันหนีก่อนหนีก่อนหนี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 
อย่ามากลับทับเจ้าไป
หนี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  โอเครอดละ ฉันรอดแล้วพี่น้อง เฮ้ เย่ ไปไหนแล้ว
ปืนยิงไม่ถึงอ่ะเอาอันนี้ไปเฮ้ยเรารีบตีรีบตี
ยิงมัน
คุณใช้ปืนนี้ไปเฉยเลย
ย่อย่อ ยิงมันยิงมันรัวใส่มันรัวใส่มัน
เห็นรูประเบิดใช่ไหม
ด่าแล้ว
เห็นโอ้โอ้กาดอ๋อขอบคุณพระ นี่ไง skill Holy Magic Shell สุดยอด
ครับ เป็นสิ่งเดียว
มายิงรัวเลยเราไม่
ชนได้อยู่
ตีคุณมิดแม่
ชนได้อยู่
ต้องกลัวแล้ว
มึง
ชนเลยไม่กลัวชนนะชนตอนนี้ชนก่อน
เราไม่ต้องกลัวแล้วเราไม่กลัว เราไม่กลัวเลย
แต่พอหมดก็หนี
เรียบร้อยไม่มีเลยรอบนี้ ไม่มีเลยไม่ drop เลย
ไปไหนอ่ะ กลับมา
มีปิงปิงด้วยเมื่อกี้มีปิงปิงด้วย
จะให้มันมาจะให้มาฆ่ามันดิ
เฮ้
เฮ้ยใครเฮ้ยน่ารักอยู่ดูดิ
ใครอะอาชีพอะไรอะ
คนน่ารักอ่ะดูดิใครอ่ะ
Blade อ๋อ
ตัว
Dual Blade
ตัว
เป็นไอ้นี่ไง
สายเบรก
ถือมีดไว้สองมือ
น่ารัก
ไปแหละ คราวนี้แหละหนีไปละ
เออเขาหนีมึง
อ่ะ
น่า
อะโน
ใครอยากจะเปลี่ยนชุดอะไรก็
รัก เอ้า
แต่
หาย
ตลอดเลยช่างแม่งเด้อ
โดจำเถอะโนใส่ไปเถอะ
แน่รักพีโอประเดี๋ยวนี้
เอ
เย้คนนี้ไม่แหลกเลยคนนี้ลื่นสบายเลย
เร็ว
เอาหาพิงบีนไม่เจอ
ได้เอาพิงบีเอาแบงค์ได้
หาสายฟ้าคืออะไรวะ
ก็เอาเมาส์จ่อดูสิลูกขวาบนอ่ะ
มันจ่อไม่ได้มันอยู่ในช่วงดี
โอ้ ไม่มีสเต็ปเลย
คน
อย่า
มันตายแล้ว
สวยก็งี้
อย่า โอ้ยโอ้ย ไอ้ลูกบอลน้ำนี่ก็เยอะไปนะโอ้โอ้โอ้ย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 
โอ้ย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 
อย่าแกล้งเสืออย่าแกล้งเสือ อย่าแกล้งเสือลูก อย่าแกล้งเสือสิ
แกล้งเลยนุ่มนิ่ม
จะมีคนงอนจะมีคนงอน
ทำไมเราถึงเรียกนุ่มนิ่มว่านุ่มนิ่มวะ
ก็โน้เรียกก่อนนะ
มันดิ
ก็มันนุ่มนิ่มอุ้ย กินยาแก้ก่อน
อยากเห็นนุ่มนิ่มตอนร้องไห้อ่ะ
มา
เดสบีได้
อยากเห็นนุ่มนิ่มตอนร้องไห้อ่ะ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
โอ้ยโดนกูเลยไม่เป็นไร
นิ่มร้องไห้ให้หน่อยกูอยากเห็น
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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 
โดนเลยโดนเลย
ฮึบ ล่อมาล่อมา ยิงแต่มันยิงโอ้โอ้ระวัง เอาโดนแล้วไงโดนแล้วไง โดนแล้วไงโดนแล้วไง
อ๋อ
เหลียวสูง
เดี๋ยวบ๊ายบาย
กำลังจะกดคิวแล้วไม่นิ้ว skill นี้พอดีเลย
เราจะรักเธอ
เฮ้ยมันฮิวไม่ได้ดูสัญลักษณ์ด้วยดูหัวพี่
ทำไมกำลังกดใช้อยู่เลยวันนี้มันใช้พอดีเลย skill นั้นอ่ะโดนเลย
โยบ๊ายบายคงตามดิวไปอ่ะดูดิ ดูมันทำดิ
เออ เออออกไม่ได้โอ้
นี่ไม่เกี่ยวนะกูกด
บายบาย
debuff อยู่
บายบาย เออ
กูไม่รู้นะกูไม่ได้กดฮิวกูกด debuff อยู่
อย่า
เอ้ย
โอ้ยหลบ ลบ
ไม่โดน
ฝากรอยเข็ดฝากเอาไว้ในกายนิ่ม
ลบก่อน
ไว้ในใจ
ไอนิ่มรับไออุ่นนำไอละมุนไปจากฉันพอนิ่มจะคอยติดตาม
อุ้ย ฮารุฮารุมันตามฮารุฮารุแล้วเนี่ย
ไปกับตัวนิ่มนั้น
เออ
จนถึงวันที่นิ่มตาย
เออมาสิ มาสิ หลบ
นุ่มนิ่มร้องไห้แล้ว
เอ้ย
อยากให้นุ่มนิ่มร้องไห้อ่ะ
ย่า ย่าอุ้ยโดน
ตัวเบาเลย
กินยาก่อน มา
ชนเลยพี่อ๊อฟชนเลยอันเนี้ย
เออ อ๋อเห็นละ เพิ่งเห็นมาเราไม่กลัวเราไม่กลัวกู้ขาดใจ30 second special skill มาแล้วเว้ย่
เฮ้ยไงวะนี เอาลงเว้ย
ลุยลุยลุยย่ออีกลูกตรงนั้นอ่ะอีกลูกนึง
นิ่มน่ารักมากเลยตอนนี้ จบแล้ว
เตะคาถาโอ้มันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึย
นิ่มน่ารักดูสิ
อืมเลย โอ้ให้ผมตีคนเดียวได้ไหม
เนี่ยร้องไห้ร้องไห้
ใครทำนิ่มร้องไห้ตบอ่ะ
ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว
รับ
พี่โอ๊คจำได้ปะอย่างที่พี่โอ๊ค
รับ
จ้า
บอกว่าเขากดใช้ยาแก้ยังไงอ่ะในเมนพี่โอ๊คอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็บอกในคลิปนี้ไปเลยดิ
กูใช้ยาแก้
เออไอยาแก้อะ
มีคนถามใช้ยาแก้อ่ะ
ใช้ยาแก้ใครถามแล้ว เดี๋ยวงงอยู่หนูกำลังพูดถึงอะไรเนี่ย
ไอยา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว
อุ้ยแหวน
ดูแหวนแป๊บนึง
อ้าวแหวนมึงเราได้อยู่
ดูหมด
อึ๊บ
เป็นแหวนได้ไหม
น่าจะเหมาะกับริวนะ
อ๋อใครใส่ก็ได้อันเนี้ย
โอเคกูใส่
ไป
เพราะว่า เราใส่ได้แค่วงเดียว
มีใครมาด้วยเมื่อกี้
เราใส่ได้แค่วงเดียว
อะไรวะสวยเอ้ย
เฮ้ย พี่ถ่ายคลิปอยู่อย่าเพิ่งแห่ ถ่ายคลิปอยู่อย่าเพิ่งแห่
ฮะ เอา
ก็บอกอยู่อะ
มาไม่รู้เรื่องเลย
เราแบบว่า
เอาเหี้ย
เฮ้ยจะเปลี่ยนชุดไหมเนี่ย
จริงๆก็มีมิลาตันนะแต่มิลาตันเวลไม่ถึงเขาขี้เกียจนะคะ
ขี้เกียจต้องเน้นย้ำว่าต้องเน้นๆเลยคำนี้ขี้เกียจนะ
ตัด มา สไลด์อีไม่ต้องสะกดเนี่ยน้องจะเปลี่ยนชุดไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาอีเห็ดนี่ว่ะทุกคนเอาเห็ดด้วยกันดิ
คือเกลียดนะคะ
เห็ดอะไร
เนี่ยเห็ด
ไม่เอา
เห็ด
ไม่เอา
เอาเหี้ยไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวเล่นๆนะ แหละ
เห็ดมันเบะ
มันน่ากลัว
แหละเอาตัวนี้ก็ได้คนเดียวได้
น่ากลัว เพราะพี่ทำ quest ไอ้นี่อยู่
เราจะเปลี่ยนชุดไหมเนี่ย
พี่ทำ quest อยู่เดี๋ยว quest หาย
เราจะเปลี่ยนชุดไหมเนี่ย
quest ใส่ผ้าคลุมเนี่ย
ได้พอ
เนี่ยเปลี่ยนแล้ว
ซีนามิส นี่
ชินามิที่รักไว้หมดแล้ว
จงจำเห็ดเบะนี้ไว้
มา รอบที่4นะครับพี่น้องครับ
นี่เขาเอาเห็ดเขาเอาเบ็ดมาฝากเบะเอาอ่ะ
เบ็ดเอาเบ็ดมาฝาก
มันเห็นไหมมันชอบเบะมันติดตามเขาเลยอ่ะ
โนมิสามะ
มันเกลียดเห็ดเปล่าวะ
ลาก่อน มันตามเพราะมันอาจจะเกลียดก็ได้นะ
เกลียดเห็ดอะ
มันชอบเว้ย
ย่า
เกลียด
อู้โอ้ย นะ เฮ้ยเดี๋ยวมันตามโน้ตหรือมันตามพี่วะ <laughs> พี่โดดไปไหนมันก็ไปด้วยตลอดเลย เออ
เอ้ย
สวยแล้ว
โอ้ตาย
ตายละตายแน่ๆ
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอ่ะ
ไปแล้ว ตะตะตะ
มัวแต่เล่นนะ
ตะตะตะเลย
นิ่มทำอะไรกับฉันน่ะนิ่ม
ตะตะตะเลย
ไม่รู้แม่
นิ่มเปิดธรณีกลางแสงดิ นิ่มเอ้ยนิ่ม
ดื้อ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 
ไอ้ยะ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 
สวยนิ่มเอ้ย
ว้าวโอ้โหโห
ไม่อยากไม่อยาก
ระเบิดแม่งอย่างเยอะ อย่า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 
เขาเสร็จแล้ว
เดี๋ยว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 โอ้โหระเบิดระเบิด
เรามีสมาร์ทสองรอบแล้ว
ลากอย ลากอย ข้างบนมันจะมีเดทเขานะเดทเขาข้างบนนี้ตายได้5
มาละเดียว
รอบนะ โอ้
เอีย
เฮีย เฮียเลย ปะละ อึบกินยาก่อน ลิวตุงไปแล้วลิวตุง ลิ
ยูไฟเตอร์
วตุงไปแล้วลิวตุงอู้ สวยแล้วไงพี่น้องแต่ผมจะปั๊บ
เปียว
สวัสดี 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 ทำไมมันเงียบๆจังเลย
เก็บอารมณ์อยู่ไงเก็บอาการ
หลุดจากหน้าตาดี
จุ๊บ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 
ไอ้ยะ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 
ไม่เอ้ยไม่เอ้ยไม่เอ้ย
โอ้สวยละสวยละ เอ้ย ตรงนี้ต้องรีบกินยาให้ไวนะตรงนี้
นุ่มนิ่มโคตรโหดอ่ะ
เพราะว่าเราโดนโจมตีแค่ได้แค่2 ครั้ง ไม่ใช่สิต้องครั้งเดียวสิ
ไปตามใครเนี่ย
เราต้องโดน
ริวไฟตู
โอ้โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ขอกอบป้องกัน
ก็ป้องกันก็
แต่เรา
นี่ไง
อ๋อที่ฮิวเอง <laughs> ตายครั้งแรกยังแค่
ถ้าเกิดมีสัญลักษณ์บนหัวอย่างเงี้ยก็คือ เราห้าม โดนโจมตีแล้วนะไม่ได้
โอ้
เรามิสามารถนี่ตายบ่อยมาก
ใหญ่ทัสโลสี่
เดี๋ยวเสือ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 ฆ่าเสือฆ่า พี่ว่าโนอยู่เลาะ ไปละ พระลอยของเรา
อุ้ยฮิวตัวเองไม่ได้
เออ เออเยอะ
ฐานะ
เอ้ย
ไปตามออฟก่อน
มันอะไรกันแน่เนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้โดนอะไรวะน่ะ
เฮ้ยสถานะมันอะไรกันแน่วะ
โอ้โห ไปกินยาก่อนแล้วกันเรื่องของเรื่อง อ้าว
บ๊ายบาย
ไดโนเสาร์จ้า
บายบาย โนมิสามะตายเกิน
นี่ของดอกก็เอาไม่โนไปเลย
จ้ะเดี๋ยวดูให้อู้ กินยารัวๆตอนนี้เหลือแค่เราสองคน
เดี๋ยวผมรัก
เหลือแค่เราสองคนนะตอนนี้โน
ผู้นำทางก็ได้ตายไปแล้วนะคะ
ไปแล้วเรียบร้อย30
เสร็จแล้ว
second เอาแล้วไง จัดไปเร็วๆ
เฮ้ยอ่ะเข้าจังเลย
มีไฟคือ
30 second
เอวจะอัพแล้วเนี่ย5 ใน 5ที่สูงสุด
ปรีดแล้วเนี่ยปรีดแล้วย่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงมัน
โอ้ยอีเห็ดพาซวย
ยิงมัน ริวตีอะไรตีริวตีโดนไหมน่ะ
โดนอยู่
โอเคโอเคโจมตีลุยมันลุยมันลุยมัน อัดแม่งทั้งทางเลยนะมั้ง เออ ตีมันตีมันตีมันเข้าไป เออ
โอ้ย
โอ้โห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 เราเลี้ยวถอยมาก่อน
ตาย
เดี๋ยวไม่มีที่หลบถอยมาก่อน เดี๋ยวไม่มีที่หลบ
ตายแม่งตายแม่งตายตายตายตา
นั่นนั่นนั่น
ย
อ๋อ
นั่นมาแล้วมันมามันมาแล้วโอ้ มิสตามริวตุง
ตา
bye bye สวัสดีริวตุง
โลกแข่งจ้ะ
ย ตาย
ตอนนี้พลังแห่งการแช่งนี่แบบรุนแรงมาก
ตายตายตาย
รีบตายใช่ไหม
โอเค
รีบตายอ่ะ
ริวเก็บไปเลย ไม่มีอะไร drop เลยรอบนี้ ไม่มีอะไร drop เลย
เรียนแบบเสียดายจุง
ขอ up เลย up skill up อะไรเรียบร้อยก่อนนะ
พิมพ์สุดยอดว่ะ
เดี๋ยวอาบน้ำชั่วโมงหนึ่ง
โอเค ออกครับพี่น้อง รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
บาปก่อนจุ๊บ
เดี๋ยวขอคุยกับ อีฮอกคายแล้วนึง นั่งเรียนแล้วนึง
อย่าอู้สิลูกพี่ถ่ายคลิปอยู่ลูก
ใช่ใช่
ขออัพอะไรนึงอ่ะโถ
เดี๋ยวหนึ่ง
อัพไปก่อนสิ
โจ๋เอ้ย
สองสาม
คลิปยาวเดี๋ยวลงช้านะ
วิตาย
ได้รีบไปได้รีบมาครับ
เดี๋ยวปั๊บยังวะ
เดี๋ยวริ วจะไปแล้วด้วยเนี่ย 11 โมงแล้ว
ไป
แต่
ไป go
ติดสปีดไร้ราว
รอบสุดท้าย
ฉันจะมองแก
last battle
ต่อไป
ไป
หลายพิมพ์ โนมิจะมาแล้ว
สงสัยตัวนี้มันจะชอบเบะจริงๆว่ะ
เนี่ยไม่ได้ใส่เฮดเบสแล้วเนี่ย
อ้าว สงสัย
โอ้ยเหี้ยแม่งตามติดเลย
ก็บอกแล้วมันตาม สงสัยได้กลิ่น เบะ
ได้กินอันหอมหวนใช่ไหมแหมเขิน
อีเบะ
กินเบะเย่ Black Bean is mad prepare for battle ตอนนี้
บายแก
Black Bean อารมณ์ไม่ดีแล้วเตรียมตัว มันขึ้นเตือนเมื่อกี้เนี่ย
แต่ก็ว่ามึงอารมณ์ดีตายแหละ
จ้ะ
ก็ดูหน้ามันดิ
แจ็คบีนหน้าโคตรให้อารมณ์อุ้ย
ตายแล้วโดน
บ่นเยอะ
ใครโดนน่ะโนะใช่ไหม
หลบแป๊บ <laughs> จากการของใครไม่รู้
หลบแป๊บเลย
CR พิมมิระ
จะเครดิตให้เครดิตเลย
มา
ไปไป
โอ้โหลูก
ในการหลบแบบ professional
โป่งมันอย่างเยอะ
ไป
ตอนหาโคตรเก่งอ่ะ
ลูกโป่งนี่เยอะ
แม่งตอนนั้นขี่เสือบินอะไรแม่งซ่อนโคตรเก่งอ่ะ
เนอะ
หมอเฮงเลยกู
เดี๋ยววันไหนว่างๆเราจะมีคลิปแบบ เป็นกิจกรรมยามว่างของเรานะเล่นซ่อนแอบในเกมเมเปิลนะเดี๋ยวไว้คราวหน้าเจอกันนะครับ
อ๋อ เมื่อวานก็ทดสอบแล้วอะเมื่อวาน
เก่งก็คิดแหละ
จะ
เอาหน้าค่อยอัดตอนนี้ไม่ว่าง
เพราะว่าตอนนี้เวลา ลบกัน
เคยเห็นแคนนอนยูปินไร้ลาวเปล่า
โอ้ ไม่เห็นนะกูหิวกู
อย่า
บัฟพับจับอยู่
โอ้โหโอ้โห
แต่กูมาใช้สกิลมันนะ
เคยเห็นแคนนอนติดพิษเปล่า
อย่า ยิงมันยิงมัน
มึงอยากโดนฮิวไหม
จาก
โอ้โห หลบก่อนหลบก่อน โอ้ย
ยิงรวมมากเลย
อ่ะสวยแล้วพี่น้องสวยแล้ว
ปืนโก อะไร
หลบหลบหลบเมื่อกี้พี่โดนหมุนหมุนไง ไปลุยเลย นี่อ่ะ เราไม่อะไรเรามีการ์ดเรามีการ์ด
เรามีคนเทพอยู่
เรามีการ์ดป้องกัน นั่นไงโดนแล้วไง
จะหมดแล้วนะจ๊ะ เรามาตอนนี้
โอ้
ไอ้โนตั้งป้อมแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ โนตั้งป้อมยิงบึ้ม
ยิงแล้ว โอ้โดนพิษโดนพิษช่วยด้วย
เรียบร้อยจบ
ตาย
โดนพิษพอดี
ไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีอะไร
เฮ้ย ขออะไรขอ
drop เลย
นุ่มนิ่มหายไปแล้ว
กับตะแหวง
หนีไปแล้ว นะ
ชี้งอนแล้ว
จ้ะ
ตบหัวเลยตบหัวเลยตบหัวเลย
รอบสุดท้ายก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะ
เดี๋ยวนะจบด้วยการจิ้มตูด
จ้ะจิ้มตูด
ไอ้เหี้ยเหรอ
เอาเสือจิ้มตูดดิ
เดี๋ยว ไปจิ้มข้างนอกแมปดีกว่าไหม
อะไรจิ้มตูด
เออ
เราจะมาย่างเสือปิ้งจิ้มตูดเสือกันนะ
จ้ะ
เสือจิ้มตูดแม่ง
ตะปบแม่ง
จิ้มแม่ง
ตบป้อมเลย
ตะปบแม่ง
ตบตบ
จิ้มตูดแม่ง
ตบหน้ามันตบหน้ามัน
จิ้มตูดแม่ง
เจอตบหน้ามัน นะ
จิ้มตูด
รู้สึกจะเริ่มไร้สาระเข้าไปทุกทีแล้ว
จะมองแกต่อไปนะ
ยิงแม่งเลย
ตูดจิ้มตูดจิ้มตูด
นะเดี๋ยวไว้คราวหน้าก็จะมาถ่ายพวกแบบว่าเป็นกิจกรร
โอ้เวล 99.38อ่ะ
มยามว่างของเรานะก็อาจจะเป็นพวกเล่นซ่อนแอบหรือพวกนี้
จิ้มตูดแม่ง
เล่นซ่อนแอบหรือไม่ก็ไปท้าทาย quest กระโดดกันอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้
ตบแม่งตบแม่งจิ้มตูดแม่ง
99.38 อ่ะทำไงดีอ่ะอีกเวลหนึ่งอ่ะ100เวลอ่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันคราวหน้านะเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าโอเคสำหรับครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย